โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม LIFE MAKEOVER กันนะครับ เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวแต่งตัวแฟชั่นนะ ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าผมอยากจะมาลองเกมแนวนี้บ้างนะครับ ผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างในการแต่งตัวนะ โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาลองเล่นเกม LIFE MAKEOVER นี่กันเลยนะ ตอนนี้เราก็จะทำการอ่าไปที่ทัวร์นะครับผมทำ quest ภารกิจกันนะ ชุดอะไรอ่ะ แนะนำสไตล์สาวหวานคิคุอโนเนะเฮ้ย ไหนลองซิว่ามีชุดคิคุอโนเนะหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็น dress นะ dress นี่ชุดมันมีชุดนี้ด้วยสุดสัปดาห์ อันนี้น่าจะเป็นชุดอยู่บ้านปกตินะ ที่มันจะมีความเรียบง่ายและมีความเป็นแฟชั่นนะ ผมจะบอกว่าเกมนี้อ่าทุกชุดก็เป็นแฟชั่นหมดเลยนะฮะนะผมชุดทุกชุดที่สวยหมดเลยนะ มันแล้วแต่เราเราจะเลือกใส่นะ แล้วก็ในขณะที่บริบทมันอ่ามันเล่านะเราก็ต้องใส่ชุดตามนะครับผมว่าสไตล์มันจะเป็นสไตล์ไหนนะผมว่าถ้าชุดคิคุอันนี้อาจจะเป็นนี่ก็ได้มั้งออกแบบแนวแบบ modern modern ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะอ่าอันนี้ผมว่าน่าจะตัวนี้แหละ แล้วมันไม่เปลี่ยนทรงผมได้แล้วก็ไปเปลี่ยนทรงผมกันเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยทรงผมนี้ไม่มีทรงผมยาวนี่นะ มันจะเป็นแบบดาวคะแนนนะอ่าผมว่าอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะแบบว่าเป็นดาวคะแนนมันจะเยอะกว่านะแต่สำหรับผมนะผมว่าอันเนี้ยเอาเรื่องความสวยไปก่อนนะดาวอย่าพึ่งนะตอนนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ ชุดแยกนะ เสื้อแยกนะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นกระโปรงกับกางเกงนะอ่าแต่อันนี้เราเป็นชุดครบแล้วไงชุดเดรสมันเป็นชุดแบบชุดทั้งชุดแล้วไงโอเค อันนี้จะมีอะไรถุงน่อง ถุงน่องเราใส่เข้าไหมเอ้ยก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะคิคุอโนเนะเหรอคิคุอโนเนะรองเท้าเหรอรองเท้ามีอะไรรองเท้าส้นสูงไหมรองเท้าส้นสูงแหละคิคุอโนเนะต้องแบบนี้แหละอ่าอันนี้ไม่มีนะเสื้อคลุมเราไม่มีเลยโอเคผมว่าอันนี้แหละผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นเลนเครื่องประดับนะว่ามีอะไรบ้างอ๋อต่างหูต่างหูเราใส่เลยอ่าเพิ่มความสวยงามเราจะไปดูใกล้ๆกันนะฮะนี่ฮะโอ้โหสวยจัดเลยท่านผู้ชม สวยมากเลยนะ ตอนนี้อ่าชุดญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นอ่าความที่เป็นเป็นแบบแฟชั่นนะ แล้วก็ต่างหูที่เป็นเพชรระยิบระยับนะ เอ๊ะมันเหมาะกับเราจริงๆเลยอ่ะเราสวยที่สุดในในปัตตภีแล้วตอนนี้นะท่านผู้ชม อ่าและนี่คืออะไรสร้อยคอ อืมผมว่าสร้อยคอไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะกับชุดชุดนี้นะครับผมก็เลยทำการเอาออกไปก่อนนะ อ่าโอเคแล้วมีอะไรบ้างนะ อ่าต่างหูไปแล้วสร้อยคอสร้อยคอเราก็ไปแล้วนะ แล้วก็ข้อมือนะ ข้อมือเรามีอะไรบ้าง มีถุงมืออ่าผมว่าไม่เข้ากันนะ เป็นถุงมือแบบนี้นะครับ อ่า แล้วมีอะไรบ้าง มีอะไรอีกไหม คงไม่มีแล้วนะ อ่า นี่ก็จะเป็นแบบ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าพวกเครื่องสำอางคอนแทคเลนส์ลิปสติกอะไรเงี้ยอะไรเนอร์อะไรเงี้ยนะ โอเค ตอนนี้เราคงแบบไม่มีอะไรแต่งแล้ว นอกจากเราต้องซื้อจากในร้านนี่นะ โอเคเราไหนลองซิขั้นต่อไปเลย อ๋อเป็น เอ็ม วี เดินแฟชั่นนะทุกคน อันนี้ก็จะมีค่าบอกนะว่าเฉยๆไม่เลวสุดยอดสุดยอดกับไอ้นี่นะกับ perfect นะตอนนี้เราได้ perfect แล้วว่ะเฮ้ยสวยจัด โอ้โหโคตรพริ้ว สวยจัด แม่สาวผมแดง perfect เป็นไงล่ะครับโอ้ได้โบนัสด้วย นี่นี่ นี่โคตรเท่เลยโคตรเท่เลยนะฮะไปต่อไปเราจะทำการเลือกรูปถ่ายนะ หารูปถ่ายอ่าฉากที่เหมาะสมนะครับ นี่อันนี้อันนี้จะเป็นออกแบบเป็นแนวธรรมชาตินะ อ่าผนังสีฟ้าและสีขาวนะ อ่ามันสีฟ้าตรงไหนวะผมมองเป็นออกสีเขียวๆนะ อันนี้อาจจะเป็นแบบแนวลูกโป่งอันนี้ก็จะเป็นแบบสีชมพูสีชมพูนะ ผมว่าผมชอบแบบว่าชอบแบบธรรมชาตินะผมจะเลือกอันนี้ไปนะครับ เฮ้ยอันนี้ก็มีท่าโพสให้เลือกด้วยนะ อ่า มีแบบมีแบบท่าอย่างนี้ด้วยอ่าว่าผมชอบท่านี้มากกว่านะนี่นี่ผมชอบท่านี้เลย นี่เลยอันนี้ก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกนะครับ ฟิลเตอร์น่ารักจัดๆนะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบ raccoon raccoon นะครับผมว่าผมชอบแบบนี้กว่าแบบแมวนะ ชอบแมวชอบแมว นะครับ แล้วก็เออว่านี่มีเลือกท่าต่อไปเหรอเอาเป็นท่านี้แล้วกันอ่าย้อนยุคหน่อยครับผมท่าเก๊กหล่อนะ ท่าเก๊กหล่อ เก๊กหล่อเก๊กสวยนะฮะ ออกนี่หน่อยนะ ออกมันจะเป็นแบบออกแนวแบบว่าเป็นแบบ สีฟ้าหน่อยนะให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้นนะครับ ป้า สวยจัดเฮ้ยได้ชุดแล้ว ปีกผีเสื้อ อ้ายชุดขาวชุดขาวกระโปรงนะว้าว สวยจัด ขาวนวลขาวนวลนะฮะ อันนี้ก็เหมือนแบบชุดไปงานแต่งเลยอ่ะเหมือนชุดไปงานแต่งเลยอ่ะงานแบบราตรีอะไรเงี้ย อ่าโอเคอันนี้ก็มันน่าจะเข้ากับถุงน่องหรอปะใช่ไหมเอ้ยใช่ด้วย ท่านผู้ชมตอนนี้เราได้ชุดที่เข้ากับถุงน่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อันนี้เราก็อืมรองเท้าผ้าใบเหรอแล้วมาใหม่นะแต่ว่าผมว่ามันเหมาะกับส้นสูงมากกว่านะอืมดูน่ารักดีนะถ้าใส่ส้นสูง แล้วก็เครื่องประดับนะเครื่องประดับนี่เราจัดเต็มเลยนะอ่าตรงหูอันแสนวิบวับนะครับแล้วก็มีสร้อยนะสร้อยคอที่มีเป็นเพชรนะแล้วก็มีอ่า มีถุงมือนะเอ้ยเข้ากันจัดๆเลยโคตรสวย อ๋ออันนี้อะไรอ่ะเปลี่ยนท่าโพสเหรอ ว้าวอันนี้จะเป็นท่าโพสแต่ละท่านะครับ ผมว่าเธอน่าจะ ลองดูว่าอันไหนที่จะเหมาะกับเรานะ อ๋อ ว่าอันนี้นะ วันนั้นจะเหมาะนะว้าวสวยสวยสวยโรนสวยโรน โอเค ตอนนี้ก็เราทำการแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราทำการบันทึกเลย อ่าดูซิมันจะเป็นยังไงนะเฮ้ยสวยจัดท่านผู้ชมชุดขาว ว้าวสวยมากเลยอ่ะ อ่าโอเคอุ้ยอันนี้ก็มีท่าโพสท่านผู้ชม แต่มันมีเลือกให้แค่นี้นะไอ้ตรงนี้เหมือนเหมือนแบบยังไม่ให้เลือกนะครับ อ่าโอเคเฮ้ยมีท่าโพสนี้ด้วยเฮ้ยเขาสวยเฮ้ยผมชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้ผมชอบนี้ผมชอบนี้ซูมเลยจังหวะนี้ซูมเลย เฮ้ยสวยจัดเฮ้ยเป็นรูปหน้าปกได้เลยเนี่ย ให้ตายเถอะถ่ายเลยจังหวะนี้ ตัวละครเรานี่ไม่ช่างน่ารักจังเลยนะ ชุดเรียบง่ายเหรอ ชุดเรียบง่ายๆใช่ไหม ชุดเรียบง่าย อ่า ชุดเรียบง่ายนี่ไงนี่ไงอันนี้คือชุดเรียบง่าย นะฮะเฮ้ยเราลองลองดูร้านค้าหน่อย อ่าอ๋ออันนี้ก็เป็นชุดเรียบง่ายนะครับของเรานะฮะในการที่เราต้องซื้อนะ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค อ่า ผมว่าชุดเรียบง่ายนะผมว่าเราต้องซื้อบ้างแล้วนะ ไม่ซื้อไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม ผมว่างั้นเอาชุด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 ที่มันเข้ากับผ้ารองเท้าผ้าใบอ่ะเหรอ รองเท้าผ้าใบ ผมว่าอาจจะเป็นชุดนี้นะ อ๋อผมว่าชุดสีชมพูชุดนี้อาจจะเข้ากับรองเท้าผ้าใบเรานะเราทำการซื้อไปเลยชุดเรียบง่ายของเรานะ อ่ายินดีด้วยนะคุณได้ชุดแล้ว เรากลับไปครับผมกับการแต่งชุดสุดสวยของเรานะ แล้วก็เราก็ทำการใส่กางเกงให้เขาหรือใส่กระโปรงเอาดูใส่กระโปรงนี่เข้าไหมอ่ะก็ได้อยู่นะตัดกันอยู่นะระหว่างสีเขียวตัดกับสีชมพูอ่อนนี่นะชมพูครีมครีมหน่อยนะโอเค แล้วเราก็ ดูว่า รองเท้าอ่านี่รองเท้าผ้าใบเราเป็นไงสวยจัดสวยจัดเฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมผมต้องมีสีแดงนะฮะผมต้องมีสีแดงไม่ได้เลยขาดไม่ได้ เออเรามีอะไรอีก สร้อยข้อมือเราไม่มีนะเพราะว่าเรามีแค่ถุงมือนะไอ้แค่นี้ไหม ผมว่าแค่นี้ก็สวยแล้วนะ เอ้ยผมว่าอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้น่าจะแต่งแต่งขึ้นอยู่นะ โอ้ย สุดจัด ตอนนี้มาขึ้นไม่เลวสุดยอด ใกล้แล้วใกล้ perfect แล้วเฮ้ยให้ถึง perfect เฮ้ยมันดูสบายตามากเลยนะท่านผู้ชม ผมดูแล้วผมเพลินจัดอะเพลินจัดเลยอะโอ้โห อย่างนี้เลยนะโอ้โหน่ารักจัด อ้อย ตอนนี้เราได้ชุดสาวน้อยกับแมวนะ ชุดแมว โอเคเราทำการไปต่อเลยนะเพราะว่าผมอยากจะแต่งตัวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ อะไรอะแนะนำชุดราตรีเรียบหรูเซ็กซี่เซ็กซี่นะ หรูเซ็กซี่หรูเซ็กซี่ ชุดราตรีหรูเซ็กซี่ไหนวะ ก็นี่ปะก็ต้องเป็นนี่แล้วปะ หรูเซ็กซี่มันต้องไปซื้อเปล่าวะ หรูเซ็กซี่นะ อ่าว่าอันนี้แหละว่าอันนี้เฮ้ยเนี่ยสวยเลยหรูเซ็กซี่นะ ว่านี้แหละโหเราใช้เงินอีกแล้วเราทำการซื้อไปเลยเพราะเราไม่มีนะ นี่แหละหรูเซ็กซี่เลยชุดราตรีไอ้น้อง ชุดราตรีเราทำการเปลี่ยนเลยเดรสเปลี่ยนโอ้โห สวยจัด เราทำการเปลี่ยนทรงผมเลยแล้วก็แล้วก็รองเท้า รองเท้าส้นสูงเลยนะครับแล้วก็ทำการเอา ดูซิว่ามันจะเหมาะกับสร้อยคอหรือเปล่านะ สร้อยคอของเราเอาต้องหูก่อนดีกว่าต้องหูต้องใส่ สร้อยคอ สร้อยคอเหมาะเอ้ยเป๊ะ perfect โอเคเราจัดไปเลยนะฮะ อ้าว มีการเงยหน้ามานะฮะแล้วก็ทำตาหวานๆใส่ I got it perfect เอ้ยสวยในชุดราตรีของเรานะ โอ้ยได้ชุดใหม่อีกแล้ว ชุดสไตล์สัตว์สวยหวานเบาตัว มันก็ต้องชุดนี้แล้วปะ นี่เหรอ โอเคแล้วก็อันนี้รองเท้าผ้าใบนะ หมอวะ หรือว่าเป็นส้นสูงดี ผมว่ารองเท้าผ้าใบแหละ ผ้าใบน่าสวยนะ แล้วก็อันนี้นะผมสีแดง ว้าวมาดูตัดกันนะเหรือเชื่อท่านผู้ชมดูสวยมากเลย เฮ้ยไปต่อเลย เราจะดู เอ็ม วี นะ เฮ้ยคะแนนต้องพุ่งแล้วป่ะ สวยงามคะแนนต้องพุ่งแล้วป่ะ มันต้องมากกว่าไม่เร็วป่ะ เฮ้ยมันต้องแบบสุดยอดแล้วจังหวะนี้ยังไม่ถึงสุดยอด perfect perfect แล้วอย่างเงี้ย โอ้ยสุดยอดนะ โอ้ยอย่างน้อยก็สุดยอดนะว้าวสวยจัด เฮ้ยตัวละครเราใส่ชุดไหนก็สวยนะถ้าอยู่อากาศเย็นๆแบบนี้เราก็ต้องใส่คลุมแบบเหมือนชุดกันหนาวนะ แล้วก็เออรองเท้านี่เปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบเลย ไอ้ยะหมอจะจัดผมแดงเอ้ยเข้าจัดไป โอ้ย ชอบเกมนี้เวลาตัวละครแบบเดินแบบทำหน้าทำตาแบบว่าสวยมากเลยอ่ะ ไอ้ perfect จัดจัด level up ได้ชุดใหม่แล้ว แล้วก็เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ได้นะ ว่าอันนี้ได้เลย ท่านผู้ชมแล้วก็มีชุดนี้ด้วย ว้าวเรียบง่ายสวยหวานนะเฮ้ยผมชอบชุดนี้ว่ะ ท่านผู้ชมผมว่าชอบผมชอบชุดเนี้ย เอ้ย สวยจัด เราทำการเปลี่ยนลายอุ้ย สวยมาก มันมีชุดจริงๆแบบนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมว่ามีนะแบบ เกมนี้แม่งแบบ เจ้าแม่แฟชั่น จังหวะนี้ใช้เงินให้คุ้มเลยนะ เราจะเป็นรองเท้า เฮ้ย ว่าได้นะ เหมาะกับนั่นอยู่นะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เออ ออกแนวแบบคูลๆหน่อย อ่าผมว่าอันนี้แหละ เป็นเป็นส้นสูงสีดำนะผมว่าเหมาะ เหมาะเลยอ่ะ ถ้าความสวยนั้นมันก็ต้องเหมาะกับอ่าเครื่องประดับที่มันแบบสวยๆ เราก็ทำการอันนี้ไปเลยสีนี้ไปเลยนะฮะ เครื่องประดับนะฮะ โอ้โห ใช้ตังค์ พระเจ้า เฮ้ย เข้ากันจะจัดแล้วส้นสูงกับอ่าตัวกระโปรงนะ แล้วก็แล้วก็อะไร เครื่องประดับนะ สร้อยคอ นี่แล้วกันอุ้ย เข้ากันจัดจัดท่านผู้ชม ลองเปลี่ยนทรงผมเลย พระเจ้า เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย ดูท่านผู้ชมผมจะซูมเข้าไปนะ ดูนะ โอ้โห โคตรเข้ากันเลยอะ ดูนี่ดูข้างหลัง แม่เจ้า โอ้โห สวยจัดๆเลย ผมว่าเกมนี้ผมเล่นได้นานแน่ ผมติดแน่เกมเนี้ย งั้นเราจะปิดคลิปด้วยอ่า เอ็ม วี การเดินแบบของชุดนี้กันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกำลังพัฒนาช่องนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ